บรรยากาศดูเด็กๆเอาเท้าจุ่มน้ำกัน โอ้ จุ่มจำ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 เอาไว้นั่งเล่นกันใช่ไหมครับอันเนี้ย
ครับเอาไว้นั่งเรื่องดูเขาแข่งเพ
ถ้าเกิดแถวบ้านเราก็เรือ แต่อันนี้มันเป็นแพนะ แข่งแพกัน นี่ดูสิ โอ้เขาพายแพ นี่โอ้โห บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ <laughs> เที่ยวเที่ยว
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจวง 2542 สวยมาก ทะเลสาบเลย น้ำเลย
น้องภพหลับแล้ว เดี๋ยว เราจะพาไปดูน้องภพแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาดูนี่ นี่ แม่แม่อยู่ข้างในรถกับน้องภพนะ ไปแล้วไปก่อน เราไปดูอ่างเก็บน้ำกันนะทุกคนกว้างใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูสิ โอ้
อื้อหือ
โหมีกระทงด้วย
อ้าว กระทง ยายมีกระทงจริงๆ ดู
<laughs> กระทงตกค้าง โอ้ยนู่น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 ก็มี
โอ้โห เอ้าไปสต็อปตรงนั้นเลย
อันนี้ก็จะไหลไป ประมาณว่าน้ำในอ่างน้ำไหลไปในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
หมู่บ้านใช้ในหมู่บ้านคิดว่าอย่างนั้น
ใช้ในหมู่บ้าน
แต่ว่าเนี่ยมีเกาะกลางอยู่เห็นไหมกว้างนั้นน่ะ
โอ้กว้างครับ
โหรอบเลยทะเลสาบเลยสวยอ่ะ ถ่ายรูปก่อน อ้าวนั่นมีแพ
ตรง งูนนะ นู่นนะครับ มันลึกเข้าไปอีกนะ ลึกเข้าไปเหมือนไอ้ตรงนี้เป็นเกาะ ตรงนี้เป็นเกาะอาจจะ ล้อมรอบก็ได้น้ำอ่ะ
ไปลงทางไหน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะป๊าป๊าไม่รู้ คิดเอา
ลงทางไหนกันอ่ะ
พาเด็กๆไปดูน้ำกันหน่อย ลงนี่แหละครับ
เหรอ
ว้าว
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
สวยมากเลยธรรมชาติ มันแดดไม่ร้อนนะ ดูสิดูท้องฟ้า สวยงามมาก
ไม่ใส่
ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างล่างกัน พี่พลค่อยๆเดินนะอย่าดึงยายเด้อ จะดึงยายล่วงล้มนี่แหละพี่พลนะ โอ้ยมีแค่เนี่ย เขาเรียกว่าแค่ แพ ลอยน้ำนะ นี่ป๊าป๊าเดินลงมาในแพนะเนี่ย โอ้ยน้ำใสจริงเลย แมงปอ แมงปอบินเอง โอ้ทุกคนพามาแล้วสุดแพแล้ว สุดแค่แล้ว นู่น อากาศดูเด็กๆเอาเท้าจุ่มน้ำกัน โอ้
ยุ้ยถ่ายรูปก่อนสวยมากเลย
เท้าจุ่มน้ำ จุ่มจำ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  โอ้อันนั้นน่าจะเป็นดินสไลด์ลงมา เหมือนน้ำมันเซาะนะครับ ใช่ครับ
ไปนั่งตรงนู้นน่ะตรง
ดินเซาะ ไม่ใช่ดินเซาะ <laughs> ดินสไลด์ลงมา
นู้นน่ะตรงนู้นน่ะแตะถึง ตรงนู้นน่ะที่พี่พูดถึง ถ้าเราจะไปไม่ไป
เดินลงไปเล่นได้เลยนะเนี่ยนะทุกคน เนี่ย โอ้ ดูนั่งกันบนแพบนแพ อากาศดี เย็นสบาย น่าเที่ยวมากอ่ะ โอ้ อันนี้นี่เขาเอาไว้นั่งเล่นกันใช่ไหมครับอันเนี้ย
ครับเอาไว้นั่ง เลยดูเขาแข่งเพ อยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ
เพอยู่ฝั่งโน้นเขาแข่งเพนู้นมาถึงนี่มันขึ้น
อ๋อ
ไปนี่ไปทางนู้น
แข่งแพ
แข่งเพ
อ๋อ แข่งแพอย่างเงี้ยเหรอครับ
มันคนนี้เนี่ยเขาให้ เจ้านายมานั่งดูเขาแข่งเพ
อ๋อให้เจ้านายมานั่งดูเขาแข่งแพ
ครับ ครับ
อ๋อแพนี่คือ แบบลูกบ้านแบบทำกันมาแล้วก็มาแข่งกัน
ครับครับ เขาเพิ่งแข่ง วันที่27 28เนี่ยเดือนเนี้ย
อ๋อที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อครับแล้วอีตรงนี้คือเกาะใช่ไหมครับเกาะกลางใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำนี่จะล้อมรอบ
ล
มา
ง มันทะลุนี่ลงไปนู่นนี่ลงไปนู่น
ไม่ทะลุไหมครับ ไปนู่นนะครับ อ๋อ
นี่นู่น ภูลงจากเขามา
ว้าว ไม่ใช่ที่ป๊าป๊าบอกแล้วนะ
ครับ
คือน้ำไม่ใช่เป็นเกาะกลางไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เกาะกลาง
ครับ ครับ
คือน้ำมาจากทางนู้นสองทาง
มาสองทางนี้
มาสองทางมาทางนี้มาทางเรานี่ครับ
ภูนู่นนี้ยาวไปนู่นไปตาสามภูเลย
อ๋อ อ๋อภูลูกนี้ยาวไปนู่นเลยครับ
ครับยาวไปนู่นเลย
อ๋อ แน่ เดี๋ยวดูเรือดูแพเขาก่อนตรงนี้มีการแข่ง แพ ประมาณว่าเรือแหละ ถ้าเกิดแถวบ้านเราก็เรือ แต่อันนี้มันเป็นแพนะ แข่งแพกัน นี่ดูสิโอ้เขาพายแพ อ๋อนู่นอันนู้นน่าจะเป็นจุดปล่อยอ่ะ จุดปล่อยเขาบอกว่าจุดปล่อยจากตรงนู้นน่ะเห็นไหม แล้วก็มาถึงตรง นี้ ใช่ใช่อ๋อนี่ไงอันนี้คือแพ แล้วงานเขาเพิ่งเลิกไป เดี๋ยวเราขึ้นรถกันแล้วนะครับ โอ้ แวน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  โอ้ เราไปลุยทางเดินต่อเอ้ยทางรถต่อ โอ้ ว้าว โอ้โห ดูวิวสิ
360 องศา
ป๊าป๊าขึ้นมานั่งเอ้ยขึ้นมายืนเกาะ เองละ โอ้นู่นเห็นไหมเห็นไหมน้องๆ อ๋อ นี่ไงภูอ๋อน้ำมันมาจากทางนู้น อ๋อมันคนละภูกันนี่หว่าภูนู้นภูนี้ โอ้ ปุ๋ยมะละกอมะละกอหน้าไปตามส้มตำมากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
ลูกเบอเริ่มเลย6ที่นี่ จ้างรถเข้ามานี่350 บาทเองอ่ะ ถูกด้วยนะ350 บาทเองแต่ละจุดนี่ห่างไกลกันมากอ่ะ แต่คุ้มครับคุ้มเลยแหละ แต่ละที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
360 องศาตลอด
โอ้ อันนั้นอะไรนะครับป้า อะไรนะครับที่เราขึ้นไปกันมาน่ะ
ไล่เคียงดาวไล่เคียงดาว
โอ้ไล่เคียงดาว อันนี้ก็ จุดชมวิว ข้างบน นู่นที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะอ่างเก็บน้ำ นู่น กรมพัฒนาที่ดิน โอ้ ลงกันแล้ว ก่อนเข้ามานะทุกคน ต้องติดต่อประชาสัมพันธ์ทางผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ ถึงจะได้มารถอย่างที่ป๊าป๊ากับแม่แม่ขึ้นมานะเนี่ย อีเมื่อกี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ผ่านจากเขาไม่ได้โทรหาผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์อะไรก่อนเขาก็ขับรถกันมาเองอ่ะ มันจะไปได้ไม่ครบทุกที่ อย่างน้ำตกก็เอารถส่วนตัวมาไม่ได้อ่ะ ลงไปไม่ได้อะครับ ไหนเด็กน้อยสองคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะอยู่เมื่อกี้นี่โอ้โห บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ <laughs> เที่ยวเที่ยว
เด็กเยอะจริงๆ
อู้ไก่ไก่ไก่ เด็กเยอะครับที่บ้านแถวนี้เด็กเยอะมากเลย อันนี้ในหมู่บ้านนะ หมู่บ้านน้ำจุน อ้าวนี่ก็เด็กครับเด็ก เด็กน้อยโอ้นอนดูดนมอยู่ <laughs> ไปแล้ว อากาศเย็นนะเย็นวันนี้เย็นเลยแหละ แต่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าร้อน โอ้ยเขามีผลไม้มีอะไรเต็มหมดเลยนะขนมครกก็มีโน่นขนมครกโอ้นี่ก็เด็กน้อยอีกแล้วโอ้ย
ส้มเอาอะไรไหม
อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว มีหลายร้านนะครับเนี่ยในหมู่บ้านนะ มีคนนั่งสบายเลย <laughs> นี
หมู่บ้านให่ญ่อะเนี่ย
อันนี้ป้ายทางเข้าเขา
เทศกาลกินข้าวใหม่เปิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ๋อ โอ้ โอ้ชอปเปอร์โอ้ เย็นมากเลยอ่ะไม่ต้องเปิดแอร์เลยอ่ะ โอ้ นั่งดีๆนะพี่พลนั่งดีๆนะ โอ้ โอ้นู่นใช่ไหมที่เรากำลังจะขึ้นไป อันนี้ข้าวนะ ข้าวที่เขาเกี่ยวกันมาแล้วก็มาใส่นี่เห็นไหมเห็นไหมน้องๆเห็นไหมเขากำลังเกี่ยวข้าวเอ้ยเขากำลังสีข้าวกันอยู่ โอ้ มันจะขึ้นไปแล้วนะ อ้าวนี่นะครับอันนี้นี่ไง ถึงแล้ว เอาละ
ปิดแอร์
พี่ไดเกียร์ล็อก ถึงแล้ว